มรรคธรรมะที่ควรเจริญ หลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ซึ่งสรุปลงในหัวข้อ มรรคธรรมะที่ควรเจริญ ของอริยสัจสี่นั้น มีหลายหัวข้อด้วยกัน โดยมีมงคล 38 ประการ มงคล 38 ประการ ซึ่งเป็นคุณธรรมที่หากยึดปฏิบัติแล้ว จะส่งให้ชีวิตพบเจอแต่ความสุขความเจริญ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เราจะพูดถึง มงคล ที่ 7 เป็นพหูสูต พหูสูตหมายถึงผู้ที่มีความรอบรู้ หรือพูดสั้นๆว่า ฉลาดรู้ ความเป็นผู้ฉลาดรู้ คือผู้ที่รู้จักเลือกเรียนในสิ่งที่ควรรู้ เป็นผู้ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมามาก ได้ยินได้ฟังได้อ่านมามาก ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้เป็นต้นทางแห่งปัญญา ทำให้เกิดความรู้สำหรับบริหารงานชีวิต และเป็นกุญแจไขไปสู่ลาภ ยศ สรรเสริญ สุข และทุกสิ่งที่เราปรารถนา ความแตกต่างระหว่างบัณฑิตกับพหูสูต บัณฑิตคือผู้ที่มีคุณธรรมประจำใจ มีความประพฤติดีงาม ไม่ว่าจะมีความรู้มากหรือน้อยก็ตาม บัณฑิตจะใช้ความรู้นั้นๆสร้างประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นอย่างเต็มที่ เป็นผู้ที่สามารถเอาตัวรอดได้แน่นอน ไม่ตกไปสู่อบายภูมิเป็นอันขาด พหูสูตคือผู้มีความรู้มาก แต่คุณธรรมความประพฤติยังไม่แน่ว่าจะดี ยังไม่แน่ว่าจะเอาตัวรอดได้ ถ้าใช้ความรู้ที่มีอยู่ไปทำชั่ว เช่น เอาความรู้เคมีไปผลิตเฮโรอีน ก็อาจตกนรกได้ ความเป็นพหูสูต คือผู้ที่ฟังมาก ผู้เล่าเรียนมาก เป็นผู้รอบรู้ โดยมีลักษณะดังนี้ 1. รู้ลึก คือการรู้ในสิ่งนั้นๆ เรื่องนั้นๆ อย่างหมดจดทุกแง่ทุกมุม อย่างมีเหตุมีผล รู้ถึงสาเหตุจนเรียกว่าความชำนาญ 2. รู้รอบ คือการรู้จักช่างสังเกตในสิ่งต่างๆ รอบตัว เช่นเหตุการณ์แวดล้อมเป็นต้น 3. รู้กว้าง คือการรู้ในสิ่งใกล้เคียงกับเรื่องนั้นๆ ที่เกี่ยวข้องกัน สัมพันธ์กัน เป็นต้น 4. รู้ไกล คือการศึกษาถึงความเป็นไปได้ ผลในอนาคต เป็นต้น ถ้าอยากจะเป็นพหูสูต ก็ควรต้องมีคุณสมบัติดังนี้ 1. ความตั้งใจฟัง ก็คือ ชอบฟัง ชอบอ่านหาความรู้และค้นคว้า เป็นต้น 2. ความตั้งใจจำ ก็คือ รู้จักวิธีจำโดยตั้งใจอ่านหรือฟังในสิ่งนั้นๆ และจับใจความให้ได้ 3. ความตั้งใจท่อง ก็คือ ท่องให้รู้โดยอัตโนมัติ ไม่ลืมในสิ่งที่เป็นสาระสำคัญ 4. ความตั้งใจพิจารณา ก็คือ การรู้จักพิจารณา ตรึกตรองในสิ่งนั้นๆ อย่างทะลุปรุโปร่ง 5. ความเข้าใจในปัญหา ก็คือ การรู้อย่างแจ่มแจ้งในปัญหาอย่างถ่องแท้ด้วยปัญญา วิธีฝึกตนให้เป็นพหูสูต 1. ฉลาดเลือกเรียนแต่สิ่งที่ควร 2. ตั้งใจเรียนวิชาที่ตนเลือกแล้วอย่างเต็มความสามารถ 3. มีความกระตือรือร้นที่จะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ 4. ต้องหาความรู้ทางธรรมควบคู่ไปกับความรู้ทางโลกด้วย 5. เมื่อเรียนแล้วก็จำไว้เป็นอย่างดี พร้อมที่จะนำความรู้ไปใช้ได้ทันที อานิสงส์การเป็นพหูสูต 1. ทำให้เป็นที่พึ่งของตนเองได้ 2. ทำให้ได้ความเป็นผู้นำ 3. ทำให้แกล้วกล้าองอาจในทุกที่ทุกสถาน 4. ทำให้บริบูรณ์ด้วยลาภ ยศ สรรเสริญ สุข 5. ทำให้ได้รับคำชมเชย ได้รับความยกย่องเกรงใจ 6. เป็นสหชาติปัญญาติดตัวข้ามภพข้ามชาติไป ไม่มีใครแย่งชิงได้ 7. เป็นพื้นฐานของศิลปะ และความสามารถอื่นๆต่อไป 8. ทำให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่าย ขอขอบคุณสำหรับข้อมูลและขอบคุณผู้ติดตาม ขอขอบคุณค่ะ